ครับผมวันนี้ก็ตรง <coughs> กับวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่สิบสามกันยาหกสี่ครับผม เมื่อนี้วิทย์ภูเขียวก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายตัวหนึ่งครับผม เอา เป็นการบ่เสียเวลาครับผม ไปพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นเลยครับเอาพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
อ่าพี่แนะนำนะครับ
ครับผมอบตสมบัตินะครับ ได้ ในมื้อนี้ได้มาเปิดควายให้กับ เอฟ ซี และให้พี่น้องนะครับเกษตรกรที่ต้องการควายไว้เลี้ยงนะครับ
เลิก เลิกดีงะย่ามดีบ่
ครับเพราะว่าไปหาสามมือสี่มือตัวที่ได้มาตัวนี้ก็ ตัวที่ได้มาก็โอ้ยออกจากเจ้าของแรกว่าควายเข้าควายหมุนบ่อยากขายไปขอซื้อมาอยากให้ เอฟ ซี แบ่งปันไปให้ เอฟ ซี
ครับผม
ครับ
เอาบัดที่นี่พี่อบตเว่าเกินพอสมควรแล้วอัน ถามราคาเลยครับบัดนี้แย้มราคาเลยพี่อบต
เอาตัวนี้นะเปิดให้ เอฟ ซี ได้จับต้องได้ให้ พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการเลี้ยงนะครับ ตัวนี้สิเปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นครับเปิด พอ ฟังนะครับพอ
ครับผมแสนหนึ่งหมื่น
นะครับให้พี่น้องได้ไปนะครับ
เอาอัน
ก็เปิดหลายก็เปิดหลาย
ขอเบอร์เนี่ยพี่อบตขอเบอร์เนี่ยบัดนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สามเจ็ดสองเก้า
สามเจ็ดสองเก้าหูจักเบอร์หูจักราคาล่ะครับผม
ครับ
มาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผมบัดนี้โอ้อ่าเขาเปิดความสูงเท่าไหร่พี่
ผมสูงร้อยสามสิบสองสามสามครับ
ร้อยสามสองสามสามเขาอายุหลายปานใดบ่นี่
อายุได้สิบห้าเดือนครับเขาได้ ได้น่องเขาตกแล้วครับน่องเขาออกมาแล้วครับ
ครับผมเอาอันดับแรกเบื้องหน้าเขาครับผม
ครับครับ
โอ้หน้าเขาก็เปิดดีเลยพี่กล้วยไหม
ครับครับ ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมหน้าเขาเปิดครับผมมีตาแต้มนะครับแก้มจ้ำข้อสองอ่องนะครับ
ขางามยืนงามครับขางามเด้อ
ยืนงามครับผม
ครับ ขาเก็บ
ขางามเอิกบักพร้าวดีนะครับไหลไหลกว้าง
ขาแต้มแต้มแต้มดีพอครับ
นะครับ ครับผม หน้าเขาเปิดนะครับหน้าเขาเปิดงามครับ
ครับ
ราคาเท่าใดก็พี่ว่าไม่เบิ่งกันนะ
เปิดให้เกษตรกรนะครับ ไป ที่ต้องการเนี่ยโทรหาหลายเถอะนะครับ เปิดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นแหละครับ
โอ้โอ้มันเป็นกล้วยตัวกล้วยตัวดีครับ
ตัวที่หาได้ เราก่อมาดีครับล้ำดีแข้งขาดีหางลึก
ครับผม หางลึกครับผม เบิ้งท้ายครับผม เบิ้งท้าย เบิ้งท้าย
ลูกปานสุรินครับ ลูกปานสุริน
สายป่านสุรินทร์บ่พี่
ครับสายปานสุรินครับ ครับปานสุรินครับ
เอาเบิ่งรายละเอียดแล้วครับผม ถ้าผู้ใดมักนะครับเด้อ ก็สามารถโทรมาหาพี่อบตได้นะครับ
ครับเล็บงามเล็บสวยเล็บม้วนดีโพด
เล็บดีเล็บสวยครับผม
เล็บงามเล็บสวย
นี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผม
ครับ
เอาถ้าผู้ใดมักกยาซาเด้อครับเด้อมักกยาซา
หายากหายากไว้แพงขึ้นมือ
สินค้าเกรดนี้ราคานี่ผมว่าสิอยู่บ่ได้ดนนะครับเด้อสำหรับกล้วยตัวนี้นะครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดมักก็ให้รีบๆนะครับ ให้รีบๆโทรมาหาพี่อบตด่วนนะครับ
ขวนงามครับขวน ขวนเนี่ยนางสีดาทัดดอกไม้ขวนทั้งสองด้านเลยครับนะครับขวนงามท้ายจ้อๆด้วยนะขวนให้ขวนในเบื้องต้นน่ะ
ครับผม
เนี่ยขวนน่ะ
ควร
ขวนขวนนางสีดาทัดดอกไม้ครับขวนนี่ก็ทั้งสองด้านครับทั้งสองด้านนะครับ
อืมครับ ทั้งสองด้านเลยบ่
ครับทั้งสองด้านครับขวนครับ
อืม
ของนางสีดาทัดดอกไม้ครับขวนงาม
ขวนสองทางก็มีตัวนี้
ขวนสองเท้านะครับขวนสองทาง
ครับ มีแต่ขวนดีๆนะครับ เด้อ
เปิดครับนี่ขวนตกช่วงอีก
อันนี้เขาขวนนี่ยังก็จอมขึ้นจังสี่นี่
มันเป็นจอมซื้อๆมันเป็นจอมเรียกขวนอยู่สองข้างครับ
อืม อันนี้ควรหามเงินหาค่ำครับผม
ขวน
ควรหามเงินหาค่ำ
ตกช่วงด้านนี้ก็ตกช่วง
นะครับ ด้านนี้นะครับ อ่ะสำหรับข้อตัวนี้ก็ผ่านไปครับผม
ครับมื้อนี้ที่เปิดสามตัวเด้อเอฟซี
เปิดสามตัวครับผมเมื่อนี้
เปิดสามตัวพี่น้อง ได้เบิ่งครับผู้ใดนั่นก็รีบๆเด้อตัวนี้สำหรับตัวนี้ครับลูกป่านสุรินทร์ครับ
ครับผม
แต่ใบลูก
ตัวนี้อย่าพลาดเด้อครับเด้อตัวนี้
เจ้าของของผู้เฒ่าผู้เฒ่า
สิสิมาไว้ไปไว้ครับผมสำหรับราคานี่
ครับครับ ครับความสูงของเขาทั้งยาวทั้งสูงนะครับว่าหางลึก
ครับ
หน้าเขาเปิดดีครับ
ไปโอเค ผ่านสำหรับตัวนี้
อ๋อ
สีจ้าจ้าจังน้อยฝนก็ยังสิตกจ้ะ ต่อไปเป็นบักดอนบัดนี้
ครับกล้วยเผือกกล้วยเผือกครับ
กล้วยเผือก
กล้วยเผือกกล้วยเผือก
อ๋อพี่เอาตัวแนะนำเลยเป็นเสื้อสายมากได
ครับตัวนี้ครับ พันธุกรรมเขาเอ่อเราก่อเขาดีครับเราก่อ เราก่อเขายอดเยี่ยมครับสำหรับเจ้าทองคำตัวนี้นะครับเราก่อเขามาดีมาเต็มนะครับ
โอ้ ครับผม
ลูกซ้ายของ เทพเทพมังกรนะครับเทพมังกรเป็นลูกของ เทพมงคลของบินบอระบือนะครับ
ครับ
ของบินบอระบือผู้เขาคือเทพมงคลนะครับ
คุณ
นี่เป็นหลานของเทพมงคลเป็นลูกของ เทพมังกร
อืม
ไว้ของบินบอระบือครับออกจากฟาร์มบอระบือมานะครับ
ครับ
ครับตัวนี้ครับเราก่อเราก่อเขามาเต็มนะครับพันธุกรรมดีแข้งขาใหญ่
อายุจักปีจักเดือนพี่โอตอ
เก้าเดือนครับอายุเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนความสูง
ความสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าสามสี่สามห้าครับ
ครับผม
บ่ขาดนะครับ
อ๋อพี่อบตลองเว่าราคาเบิ้งบัดนี่
บวกลบ ตัวนี้ที่เปิดไว้ ผู้ใด เอาเด้อผู้ใด เอฟ ซี หรือ ใครยังไงอยากต้องการไว้นะครับตัวนี้พันธุกรรม ดีแล้วก็ เราก่อเขามา เต็มแล้วครับเราก่อมาเต็ม เขาเป็นลูกเทพมังกร มังกรเทพมังกรเป็นลูกของ เทพมงคลของบินบรบือนะครับ แม่เขาเป็น เสื้อสาย โชคกระบี่นะครับแม่แม่เขาเป็นโชคกระบี่ นะครับ ย้ายเขาปุยนะครับปุยนะครับซื้อแม่ปุยนะครับที่ ของบินบรบือเอาไว้นะครับนำเข้า
เอาปีนปีนขางมาทั้งพี่บัดนี้
ครับ
กล้วยเขาบ่มีตำหนิหยังตัวเนาะ
ครับบ่มีตำหนิที่คนนี้ บ่มีตำหนิครับเอานี่เหรอนี่มัน เบิ้งใบหูนะครับใบหู ใบหูที่มีสายเพชรอุดรนำด้วยหูฟ้อนลำนะครับครับใบหูงามใบหูว่า
ครับผม
ใบหูกลมบ้างเลย
อืม
หน้าสวย ตาสวยหน้าสวยครับหน้าสวย เชื่องเชื่องกินเจ๊งเดี๋ยวอ๋อเชื่องกินเจ๊งเชื่อง
ราคาไม่ก็ได้พี่อบตราคาเท่าไหร่
เปิดไว้ สิบสามสิบสามหมื่นครับ
สิบสามหมื่น
ครับ
สิบสามหมื่นครับผม
เราก่อดีครับ เราก่อมาเต็มเลยครับพันธุกรรมเขาดีครับแข้งขาใหญ่ เล็บสวยครับ
ครับ
สวยเชื่อง
ควายเฮาบ่มีตำหนิหยังเนาะพี่เนาะ
ผมมีตำหนิครับเอาเบิ้งไทยเบิ้ง
สวยดีนะครับสวยดี
ไทยเบิ้งครับครับ
เอาถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ
ครับแข้งขาใหญ่
กายซ่าเด้อผมเด้อ
แข้งขาใหญ่เต็มที่เลยแข้งขา
กายซ่านะครับ แข้งขาใหญ่ครับผมแข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่แข้งขาใหญ่ครับ
ควายได้จักเดือนแล้วก็
หน้า เด็กเก้าเดือนครับ
ควายได้เก้าเดือนแข้งขาดีนะครับเด้อ
หน้าเก็บไว้เป็น เป็นพ่อทับนะครับ สายประกวดเลยครับหน้าตาสวยสายประกวดนะครับ
แข้งขาดีแข้งขาใหญ่ครับผม
หน้าตาสายประกวดเลยครับหน้ารอสายประกวดเลยครับ
หน้ารอนะครับ หน้ารอ
สายประกวดเล็บสวยขาใหญ่
เล็บสวยบ่มีตำหนินะครับเด้อสำหรับควายตัวนี้นะครับ
ครับผมมีตำหนิ ประกันตำหนิครับ
เอาพี่อบตขอเบอร์มาอีกเทื่อนึงกันนะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สามเจ็ดสองเก้า
สามเจ็ดสองเก้า ครับผม
เราขอเขามาติมครับสำหรับกล้วยตัวนี้ครับท้องเจ้าท้องคำลูกเจ้าเทพมังกรนะครับ
เอาถ้าผู้ใดสนใจนะครับถ้าผู้ใดสนใจยาซ่าเด้อครับเด้อยาซ่านะครับให้รีบๆนะครับ
นี่แข้งขาใหญ่ป่ะครับเล็บงามเล็บน้อยจีบดีครับเล็บงาม
จะได้ควายสวยๆงามๆไป
ไข่ เบิ้งไข่เบิ้งไข่เบิ้งไข่สวยดูดูไข่
ดูแลนะครับ
ไข่สวยงามเลยครับไข่ครับ
ใครบ่บิดบ่เบี้ยวบ่
โบบิดครับสวยงามเลยไข่ครับ
อืมครับตรงดี
ไข่งามตรงสวยเลยครับไข่ครับ
ครับผมนี่เด้อใครครับผม
ครับครับครับไข่สวยครับไข่ดี
ใคร อ่ะ
อ่าครับ
มีอีกบ่พี่เอาต่อบ่นี่
มีอีกตัวหนึ่งครับที่เปิดใน เอฟ ซี หายากเหลือเกินครับแม่นางน้อยครับ เออเจ้าเทพมังกร
อ่ะสำหรับตัวนี้ผ่านบ่นี่
ครับครับเอา รีบๆเออแข้งขาไง พูดล่ะ อยากสายสายประกวดครับสายประกวด สายประกวด นี่สำหรับนี่สายประกวด
อ่ะตัวนี้เป็นเสื้อสายบ้านใดบัดที่นี่
ตัวนี้เสื้อสายพ่อเขาเป็น เพชรลำพูครับเพชรลำพู
โอ้มีเอกสารบ่ครับใช้เบิ่งขอเบิ่งเอกสารเบิ่งกันนะ
มีเอกสาร เพชรลำพูครับ เจ้าเพชรลำพูครับ
นี่ครับ เป็นลูกของเพชรลำพูเด้อครับเด้อ ลูกของเพชรลำพูนะครับ
มันทับสามครั้งได้มันครั้งนั้นโมเมนต์นี่ต้องครั้งเพราะว่า
มีใบมีหลอดครับผม
ว่าเขา บอกเป็นแม่มีรอยทึกเนื้อ
มีใบมีหลอดนะครับ
เพราะว่าทับนี่มันทับสามครั้ง
ทับสามครั้งนะครับ
แม่เขาทับสามครั้งครับ
ทับสามครั้งรายละเอียดก็สิอยู่ในใบนี่แหละครับ
ครับอยู่ในใบถ้าถ้า เอฟ ซี เอาซื้อไปให้เบิ่งรายละเอียด
ครับรายละเอียดอยู่ในใบเพิ่นว่าทับสามเทีย
ครับ
มี
ซื้อซื้อมาน้ำฟาร์มฟาร์มดอนมงครับฟาร์มป่าดอนมงครับฟาร์มใหญ่อยู่ครับ
นะครับ ครับ มีเบอร์หมอมีรายละเอียดอยู่ในนี้แหละครับรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้แหละ
ครับครับ
ลูกสาวของเพชรลำพูครับผมเพชรลำพู มีใบมีหลอดนะพี่เอาจอเก็บไว้บัดเอา
ครับ
รายละเอียดอยู่ในตัวควายนี่มีอย่างแน่บัดนี้
ครับ งามตัวนี้งามเบิดนะครับแข้งขาใหญ่ยาว ครับแข้งขายาวใหญ่เลยครับที่สูงใหญ่ไปหน้านะครับใหญ่ไปหน้าสวยครับ หน้าตาสวยเขาเปิดดีครับแข้งขาสวย ครับผิวพรรณดีครับ ครับ ครับ
ควายอ้างดีนะพี่เนาะ
ครับครับ หางลึกหางดกครับขาสวย ครับครับ ครับ ครับครับ
เอาฟังรายละเอียดมาพอสมควรแล้ว ราคาเท่าไหร่พี่ครับ
ตัวนี้มันหายากหลายครับตัวที่ได้นะครับแสนสามนะครับแสนสามหมื่นครับ
แสนสามหมื่นครับผม
แสนสามหมื่นครับ
แสนสามหมื่น ควายอ้างดีนะครับได้ควายอ้างดีรับโตดีนะครับ
ครับหน้าตาสวย
ลำโตดีแข้งขาใหญ่นะครับ ลูกสาวเพชรลำพูนะครับหน้าเขาเปิดยางสวยนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็จะซ่าครับผมของดีๆนะครับ ถ้าซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของนะครับ
ทราบว่าเป็นเจ้าของเด้อ
นะครับทักมาหาพี่อบตได้นะครับ
ทราบว่าเป็นเจ้าของ
กล้วยแข้งขาใหญ่ครับผมตัวนี้กล้วยอ้างดีนะครับ
ครับตัวนี้ แต่ได้เลี้ยงพอเดือนสองเดือนพอประวาสมีน
ถ้าได้กินหัวอาหารเปลี่ยนเป็นว่ากล้วยเฮานี่
กินเป็นแล้วครับกินเป็นแล้วครับ
หัวทหารกินที
ครับหังก็หัดกินครับ
ผิวพรรณกำลังมาครับผม
ครับ กำลังหัดกินครับ
กำลังเกี่ยง
กำลังเลี้ยเป็นกำลังหัดกินครับ ปล่อยออกจากฟาร์มดอนหมงครับออกจากฟาร์มป่าดอนหมงครับ ลูกเจ้าเพชรลำพูครับ
เอาขอเบอร์ไม่ก็นะพี่อบตท้ายคลิปนี่
อ่าศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สามเจ็ดสองเก้า
สามเจ็ดสองเก้านะครับ
รีบๆเด้อควายแม่สาวน้อยหายากหาทั่วประเทศไทย
พี่อบตสมบัติด้วยครับเด้อ
แพงแพงขึ้นซุมือควายนะครับแพงขึ้นซุมือหายควายจับ
ครับ
ได้เลยโชคดีเลยนี่แข้งขาดีว่าที่ผมเปิดแล้วเปิดใน เอฟ ซี นะครับ
บักคาบี้คนมากน้ำเนาะ
ครับ ครับหามีคนมักน้ำนะครับเปิด เอฟ ซี มันงามไปเปิดแล้วแข้งขาก็งามหน้าตางาม หน้าตาสวย หน้าตาสวยหน้าตาสวย ตาสวยครับดูครับหน้าตาสวยครับ ครับ นี่สูงร้อยยี่ สามยี่สี่ได้เลยนะ
สูงร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่
ครับที่จะเขายี่ห้าพ้นแล้วครับครับความสูง
ลืมถามความสูงตัวละ
ร้อยยี่สามยี่สี่
ครับผมเอาสรุปแล้วพี่อบตเปิดสามตัวตัวบ่นี่
ครับมื้อนี้เปิดสามตัว
เปิดสามตัวนะครับเปิดสามตัว
ยี่ยี่สี่บวกคนละยี่ห้าหายี่ห้าแล้วให้กำไรว่ายี่สามไม่ก่อน ครับตัวนั้นสูงร้อยยี่หกดอนนะครับ ตัวนี้สูงร้อยยี่สี่ยี่ห้า
ครับ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับรีบๆเร็วๆเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ก็ได้นะ สวยสวยมือนะเปิดหายากหลายตัวที่ได้ตัวที่ได้เป็น อาทิตย์สองอาทิตย์ เอฟ ซี เอ้ยหายากหลายตัวเพิ่นที่ขายให้ ขายตัวนั้นครับนะ